สวัสดีครับวันนี้รวยคูณทองจะมาแบ่งปันเหรียญหลวงพ่อทองสุทธสีโลสี่รุ่นด้วยกันนะครับวันนี้มาแบ่งปันสี่รุ่นรุ่นแรกบารมีหกห้าหลวงพ่อทองสุทธสีโลนี่ครับ รุ่นที่สองเป็นย้อนตำนานกระโดดตึกหลวงพ่อคูณนี่นะครับ ในลักษณะนี้เหรียญสวยๆแบบนี้เลย อยู่ในรายการลุ้นนะครับอยู่ในซีนเดิม ย้อนตำนานกระโดดตึกรุ่นที่สามครับ เป็นงานบุญงานกฐิน หรือเขาเรียกอีกทีนั่งพานชนะมารหรือกฐินชนะมารวัดบ้านไร่นะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปจะแจ้งรายละเอียดอีกที กับรุ่นที่สี่ครับ รุ่นที่สี่ก็กำลังร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆนะขณะนี้กับเหรียญเมตตาบารมี หรือเหรียญแจกวันเกิดหลวงพ่อทอง เหรียญบารมีหกห้าหลวงพ่อทองสุทธสีโลนั่งเต็มองค์นะครับ แบ่งปันในราคาสามร้อยบาทรวมจัดส่ง อยู่ในซีนเดิมนะครับแบ่งปันสองเนื้อทองแดงรมดำกับทองแดงผิวไฟ เอาไปลุ้นลงยาแดงลงยาเขียวลงยาน้ำเงินและต่อโค้ดเก้ารอบนะครับย้ำว่าสามร้อยบาทรวมจัดส่งสำหรับ เหรียญรุ่นบารมีหกห้าใครที่ยังไม่มีก็ทักไลน์รวยคูณทองมานะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ ต่อไปรุ่นที่สองครับ รุ่นวิทยาคมหรือย้อนตำนานกระโดดตึกปีสามศูนย์หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับจากอาจารย์สุสิทธิ์ นี่ครับเหรียญจะเป็นลักษณะนี้นะครับ แบ่งปันในราคาสองร้อยบาทรวมจัดส่ง อยู่ในซีนเดิมก็มีหรือแกะซีนแล้วก็มีนะครับ เอาไปลุ้นลงยาแดงลงยาเขียวลงยาน้ำเงินเหมือนกัน ย้ำว่าสองร้อยบาทรวมจัดส่ง รุ่นวิทยาคมหลวงพ่อทองสุทธสีโล เหรียญไม่เล็กไม่ใหญ่ มีพิมพ์ทรงที่สวยงามนะครับเหรียญนี้ แกะพิมพ์มาจากย้อนตำนานกระโดดตึกหลวงพ่อคูณนะครับ รุ่นที่สามที่มาแบ่งปันเหรียญชนะมารหรือกฐินวัดบ้านไร่นะครับแกะพิมพ์มาจาก ชนะมาร ปีสามเจ็ดหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ นี่ครับสวยงามเลยทีเดียวแบ่งปันราคา สามร้อยสามสิบบาทรวมจัดส่งนะครับสามร้อยสามสิบบาทรวมจัดส่งตอนนี้มีทองแดงผิวไฟกับเนื้อทองบ้านเชียงสวยงามตามภาพเลยนะครับ ตามภาพเลยแบ่งปันให้พี่ๆในราคาสามร้อยสามสิบบาท เป็นงานกฐินวัดบ้านไร่นะครับแกะพิมพ์ได้สวยงามลงตัวเลยทีเดียวสำหรับรุ่นนี้กำลังจะร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ อยู่ในซีนเดิมเอาไปลุ้นต่อโค้ดเก้ารอบลุ้นไม่ตัดปีกลุ้นหลังเรียบนะครับสำหรับรุ่นนี้ สวยงามเลยทีเดียวผมมีมาแบ่งปันไม่เยอะนะครับพี่ มีมาแบ่งปันไม่เยอะทักไลน์รวยคูณทองเข้ามาได้นะครับ รุ่นต่อไปรุ่นที่สี่ครับ รุ่นที่สี่เหรียญเมตตาบารมีหลวงพ่อทองสุทธสีโล หรือเหรียญแจกวันเกิดหลวงพ่อทอง นั่งเต็มองค์นะครับแกะพิมพ์มาจากสร้างบารมีหนึ่งเก้าหลวงพ่อคูณขอบจะเป็นเหมือนขอบเหรียญเมตตาหลวงพ่อคูณนะครับ แบ่งปันให้พี่ๆในราคาที่แบ่งปันสามร้อยบาทรวมจัดส่งเท่านั้น ตอนนี้มีทองแดงมันปูนะครับมีทองแดงมันปูแบ่งปันสามร้อยบาท แบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น เบอร์โทรหรือแอดไลน์รวยคูณทองมานะครับ มีจำนวนจำกัดครับสำหรับรุ่นนี้ร้อนแรงเลยทีเดียว สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามา รับชมนะครับอย่าลืมแอดไลน์รวยคูณทองมานะครับขอบพระคุณครับ